สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาไถนานะครับตรงนี้นะ เนี่ยนานี้ที่เรา ไถตั้งแต่ฝนรอบแรกนะครับ ไถก่อนเพื่อนเลย ดูสภาพตอนนี้ครับ ผมจะมาไถอีกรอบนะครับเนี่ย รอบแรกไถก็นี่ครับข้าวที่มันตกค้างในนานะครับ เมล็ดข้าวที่มันตกค้างในนานะครับ เนี่ยมันก็ขึ้นนะ พอเราไถอีกรอบหนึ่งตัวนี้มันก็จะตายนะครับ ถือว่ากำจัดข้าวปนนะครับ ข้าวที่มันร่วงจากรถเกี่ยว อันนี้เราไถรอบแรกไปมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไถอีกรอบหนึ่งมันก็จะกำจัดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็จะเอาพันธุ์ใหม่มาลง อันนี้เขาก็เพิ่งมาไถนะครับเนี่ยข้างๆรอยไถใหม่ๆเลย เดี๋ยวของเราจะไถอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวมาลองดูว่าจะ ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ครับตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย โหทั้งวันเลย ลงประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนที่เรามาลงนะตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว หกโมงเย็นนะครับ เรียบร้อยนะยี่สิบไร่ครับตรงนี้ นาใหญ่ครับ ถ้านาเล็กคงไม่เสร็จนะครับ แต่ว่านี่มันนาใหญ่นะ นาละสิบไร่เลย ก็เรียบร้อยนะครับตรงนี้ เหลืออีกรอบหนึ่งก็คือหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วก็ เอาโรตารี่มาปั่นนะครับ อันนี้ก็ไถเก็บงานไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาหว่านข้าวเราก็ จะมาปั่นอีกทีหนึ่งนะครับที่ตรงนี้ โอเคคลิปนี้ก็ น่าจะเลิกงานแล้วนะครับเย็นแล้ว เดี๋ยววันหลังก็จะไปลงที่อื่นต่อนะครับ ไปเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้หยุดเลยวันนี้ ยางเมื่อยเลยครับไม่ได้หยุดเลยนะ พักกินข้าวก็ให้จอดมาเปลี่ยนนิดนึงนะครับ แล้วก็ลุยทั้งวันเลย วันนี้อากาศก็ร้อนมากด้วยนะครับน้ำหมดเกลี้ยงเลยนะ เนี่ย หมดเกลี้ยงเลย ดูเบาะครับ โอ้ทรมานมากเลยครับเบาะ เนี่ย นั่งทั้งวันนะมันเมื่อยครับแล้วก็มันมันร้อนด้วยครับ ร้อนตูด ยังไม่มีตังค์ซื้อใหม่ไอ้เบาะรถเก๋งที่เอามาใส่ก็ ไม่ work นะครับ ถอดออกตั้งแต่วันแรกเลย ใส่แล้วมันสูงนะครับเนี่ยมันสูง แล้วมันจะดันตรงต้นขานะครับเวลาเราเหยียบคลัตช์ มันก็เมื่อยนะครับ ใส่ตัวเดิมก็เมื่อยนะครับโอ้โห วันนี้เมื่อยมากเลยเดี๋ยววันนี้ก็ขอเลิกงานแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ไปลุยต่อนะครับ ก็ไปลงที่อื่นนะครับตรงนี้เสร็จแล้ว ช่วงนี้ก็ งานรถไถกำลังเข้านะครับผมอาจจะ ลงคลิปรถไถบ่อยหน่อยนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับเพจ หมูเห่าเครื่องบินก็ถ้ามีอะไรก็สามารถทักหาผมทางเพจได้เลยนะครับเพจหมูเห่าเครื่องบิน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ